เอาละครับพี่น้องเกิดเหตุด่วนครับพี่น้องสำหรับศิลปิน ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เมื่อประมาณช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับ เกิดอุบัติเหตุครับรถชนท้ายนะครับรถกระบะกับรถเก๋งนะครับซึ่งรถคันดังกล่าวรถเก๋งนี่นะครับเป็นของศิลปิน นะครับ ป๋อมแปม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเกิดอุบัติเหตุ นะครับซึ่งสืบเนื่องจากนะครับเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่บ้าน หนองซาดหนองไผ่นะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับซึ่งหลังจากที่ทำการแสดงแล้วนะครับเพิ่นก็จะต้องเดินทางไปทำการแสดงต่อที่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับขณะที่เดินทางนะครับหลังจากที่ทำการแสดงแล้วช่วงเช้านะครับ ก็ได้เดินทางนะครับออกจากอำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนคร นะครับออกมาได้แค่ประมาณ ยี่สิบนาที นะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวครับพี่น้องแต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับก็บ่มีไผ ได้รับอันตราย นะครับแต่อย่างใด นะมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับที่บริเวณ ขาของป๋อมแปมเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่ เฮาบ่อยากให้เกิดนะครับพี่น้องเนาะสภาพรถนะครับของรถ ศิลปิน นางเอกสาว สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นรถโตโยต้า นะครับรถเก๋งคันสีขาวนะครับพี่น้องเนาะ ได้ไปชนท้าย นะครับเบิ่งสภาพรถแล้วกับ ด้านหน้านะครับยุบเข้ามานะครับกระโปรงยุบนะสเกิร์ตด้านหน้ากับพัง นะนี่คือสภาพหนักโดนไปถึง น่าจะเป็น หม้อน้ำด้วยนะครับถือหม้อน้ำน้ำ นะครับสภาพกับพังตามที่เห็นนะครับพี่น้องเนาะซึ่งไปส้นกับรถกระบะ รถกระบะคันดังกล่าวนั่นเป็นกระบะที่ เป็นถังน่าจะเป็นถังน้ำมันนะครับประมาณถังสองร้อยลิตรที่บน อยู่บนท้ายกระบะนะครับ ปรากฏว่า ช่วงนั้นนะครับเป็นรถที่ แล่นตามกันมานะครับแต่ปรากฏว่ามีรถข้างหน้า นะ จะแล่นเข้าซอย ว่าซั่นว่านะครับ หยุดกระทันหัน อ่าหยุดกระทันหัน แล้วกับ รถของศิลปินสาวนะครับป๋อมแปมเนี่ย ก็ชนเข้าท้ายอย่างจังนะครับ อ่านะครับสภาพรถก็ยังที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ไปฟังเสียง น้องป๋อมแปมเพิ่นเว้าเหตุการณ์ให้ฟังครับพี่น้อง
ไอ้ก็คิดไงคือว่าสิไปเช่ารถ
เขาเหรอ
โอ้
โอ้
แต่ว่าก็ มัน
พี่น้อง
มามีกำลังคุยกับมามีเรื่องอัน เสียย้ายมาปิดวงพี่น้องค่ะ กำลังคุยแล้วปุ๊บนี่นะส้นเลย ปุ๊บเรียบร้อยพี่น้อง ถือว่า ยี่ห้าปีพี่น้องค่ะหนูก็ว่าอยู่ ข้อกับบ่ได้พากูสิเกิดอิหยังเนาะ ที่แรกคิดว่าสิได้สิได้เลเซอร์คอแล้วแบบว่าฟาดเคราะห์นะ ในความรู้สึก วันนี้ไปหาหมอก็สิโชคดีโพด ไม่ได้ผ่าแล้วนะคะเอ้า คือสิโชคดีแท้ในความรู้สึกของแม่พี่น้องค่ะ วันนี้ คิดว่ามียำฮ้อนอยู่ ก็เลยโล่งแล้วล่ะเกิดแล้วล่ะ ฟาดเคราะห์แล้วล่ะพี่น้องขอบคุณทุกความห่วงใยทั้งทาง Facebook แล้วก็ ที่อ่าติดตามข่าวเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่า ขวัญขวัญเสียบ่ก็เสียอยู่พี่น้องก็คิดเนี่ยตื้อๆแน่ผู้ขับไกเออเหรอ เป็นจั่งใดพี่ อาการ อันไปขอนแก่นอันขอนแก่นนครบ่นะ เอิ้นขอนแก่นน่ะ อ๋อตกใจ
ครับนี่ก็เป็นเสียงนะครับ คำเบ้าของ น้องป๋อมแปมนะครับศิลปินนางเอกสาว สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับซึ่งขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับอ่า เพิ่นก็ได้คุยกับมามีกับอ่าพอได้คุยกันยังท่านจบอยู่กับรถก็เกิดส้นท้ายนะครับเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวซึ่งนะครับน้องป๋อมแปมนี่นะครับเพิ่งแต่อายุ ยี่สิบห้าปีพอดีนะครับอา อายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นก็ นี่แหละครับจากที่เพิ่นได้เว้าเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับสาวป๋อมแปมนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ให้ฟาดเคราะห์ไปนะครับสิ่งที่เฮาบ่อยากให้เกิด นะครับเพราะว่าการเดินทางไปไสมาไส นะครับก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางเนาะ นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่คาด ไม่ถึงนะครับมันก็สามารถเกิดได้ นะครับการใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังกันก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะแต่ยังว่านะครับศิลปินนี่แหละครับ เขาเรียกว่าต้องเคลื่อนย้ายนะครับไปแสดงหม่องใดก็ต้อง อ่าใช้พาหนะในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะและรถเก๋งเองนะครับ ก็ บอกง่ายๆว่า อุบัติเหตุนะครับมันก็อาจจะเกิดได้ทุกเมื่อนะครับฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังกันนะครับพี่น้องเนาะหลังจากนั้นครับก็มีแฟนคลับแฟนเพลงเนาะพี่น้องเข้าไปกำลังใจ นะครับหลังจากที่ ป๋อมแปมนะครับเพิ่นได้โพสต์ข้อความจังซี่ครับพี่น้องแฮชแท็กครั้งหนึ่งในชีวิตในวัย ยี่สิบห้า ปี รถคันหน้าเบรกกระทันหันคันที่สองที่สามชนกัน กระบะบรรทุกน้ำมันเบนซินมา สามร้อย ลิตร ดีแค่ไหนที่ไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงกว่านี้ คนปลอดภัยก็ดีแล้วครับนี่ครับหลังจากที่ เกิดอุบัติเหตุเนาะครับ น้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงเนาะครับเพิ่นก็ได้ โพสต์ลง ใน Facebook ส่วนตัวครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นได้โพสต์นี่ออกไปแล้วนะครับก็มีแฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามครับพี่น้องอ่าทุกคนก็ส่งกำลังใจให้นะครับก็บอกว่าฟาดเคราะห์เด้อ นะคนเป็นอะไรหรือเปล่าละลูกนะนี่เพิ่นก็ห่วงใยเนาะครับ อืมผู้นี้ก็ว่าเจ็บหนักเลยครับป๋อมแปม อ่าปลอดภัยจ้านะครับนี่ก็คืออ่า อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับกลับมาให้กำลังใจปลอดภัยปลอดภัยจ้านะหลายคนก็บอกว่านี่ครับปลอดภัยเด้อล่ะปลอดภัยนะครับป๋อมแปมอ่าเบญจเพสพอดีโอ้ยเนาะนะครับ ผู้นี้ก็ว่าคนไม่เป็นอะไรก็ถือฟาดเคราะห์ไปครับน้องป๋อมแปมรถเรายังซ่อมได้ลูก อ่าผู้นี้ว่าคนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะมาเด้อขวัญเอ่ยวัยเบญจเพสพอดีทั้งป่วยทั้งมาเกิดอุบัติเหตุกับรถอีกฟาดเคราะห์ใหญ่ไปขอให้ ต่อจากนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองปลอดภัยภัยนะคะ ขอให้พี่ป๋อมแปมปลอดภัยนะคะ โอ้ยเนาะยี่สิบห้าปีเบญจเพสพอดีมาเด้อขวัญเอ่ยสาธุคุณพระรักษาครับนี่ครับพี่น้องสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะครับ อ่าก็ถือว่าปลอดภัยกันนะครับ เอ่อหลังจากที่เพิ่นทำการแสดงเนี่ยแหละครับจากอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเมื่อคืนนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับหลังจากเพิ่นทำการแสดงแล้วก็มาเกิดเหตุดังกล่าวนะครับอ้าวบ่าวเอนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับ ศิลปินนางเอกสาว ป๋อมแปม สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะก็หลังจากนี้ไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็แล้วกันครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามบ่าวเอ พ้อกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ